ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่ Family กันด้วยนะครับ ประเด็นแรกของช่วงที่2ของนี้ครับกับประจำวันที่ 21 เดือนมกราคมครับก่อนที่ช่วงค่ำคืน 3 ทุ่มครึ่งวันนี้ครับจะไปติดตามเชียร์ทีมชาติไทยครับที่จะพบกับทีมชาติโอมานเลยครับเอาเป็นว่าไม่เสียเวลาครับไปเริ่มต้นกันที่ทางฝั่งของทางด้านปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ครับกับทางด้านคุณเนวิน ชิดชอบ ประธานใหญ่ของทัพบุรีรัมย์ครับออกมาโพสต์ข่าวดีให้กับแฟนบอลของบุรีรัมย์ครับที่จะพร้อมยืนยันพร้อมสู้เพื่อที่จะป้องกันแชมป์ในศึกของทางด้านฟุตบอลไทยลีก 2023 เนี่ยครับโดยสำหรับความเคลื่อนไหวครับของสโมสรบุรีรัมย์นั้นครับหลังได้เปิดตัวนักเตะแบบรายวันครับในช่วงพักแรกๆล่าสุดเลยครับทางด้านคุณเนวิน ชิดชอบ ประธานสโมสรของทัพปราสาทสายฟ้านั้นครับก็ได้ออกมาโพสต์ความคืบหน้าในการเสริมทัพของทีมในครั้งนี้เลยครับโดยซึ่งทางนี้ครับทางด้านคุณเนวินครับได้ออกมาเปิดเผยครับว่าเราดูหน้ากลางหลังชุดใหม่กียิเม่อายุ 26 ลูคัสคริสปิมอายุ 29 และทางด้านเจฟเฟอร์สันทาบินาตอายุ 25 มาเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงครับเติมทุกตำแหน่งเพื่อที่จะรักษาทุกแชมป์บุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุ่มเทจริงจังเพื่อความสุขของแฟนบอลและผู้สนับสนุนไม่หยุดเพียงเท่านี้ครับอีก 2-3 วันครับจะมีข่าวดีตามมาอีกติดตามการจัดทัพปราสาทสายฟ้าได้ที่เพจบุรีรัมย์เลยครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสู้เพื่อแฟนๆเลยครับและโดยทั้งนี้ครับสำหรับโปรแกรมในศึกบอลลีโวไทยลีกในฤดูกาลนี้ครับในช่วงเลกที่ 2 นัดแรกของสโมสรบุรีรัมย์ก็จะบุกไปเยือนราชันคู่เขาลำพูนวอริเออร์ในวันอาทิตย์ที่ 11 กุมภาพันธ์ 2024 ณ สนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนหรือแม่กวงในเวลา 18 นาฬิกาตรงนี้ครับประเด็นข่าวสารที่ 2 ครับ Official อย่างเป็นทางการครับหลังจากที่ได้มีการประกาศล่วงหน้าจากทางด้านบิ๊กฮันล่าสุดเลยครับทางเพจของสโมสรครับหรือทางด้านสิงห์เชียงรายครับได้ประกาศแยกทางกับทางด้านคิมจีมินในรุกเกาหลีใต้ครับหลังได้หมดสัญญากับทางสโมสรเลยครับโดยสำหรับทางด้านสิงห์เชียงรายนั้นครับทีมอันดับที่ 5 ของศึกไทยลีกครับได้ประกาศแยกทางกับทางด้านคิมจีมินกองหน้าวัย 30 ปีครับหลังได้หมดสัญญากับทางสโมสรนั่นเองนะครับและโดยสำหรับทางด้านคิมจีมินนั้นครับได้ย้ายเข้ามาร่วมทัพกวางโซหมาไผ่ครับในปี 2022 โดยจีมินนั้นครับเป็นนักเตะชาวเกาหลีใต้ที่ยิงประตูให้กับสโมสรได้มากที่สุดโดยมีสถิติดังนี้เลยครับ 40 นัดยิงไปถึง 11 ประตูเลยครับซึ่งโดยทางนี้ครับทางสโมสรสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนั้นครับก็ได้ออกมากล่าวขอขอบคุณทางด้านคิมจีมินที่ทุ่มเทเพื่อทีมครับและเป็นส่วนหนึ่งในประวัติศาสตร์ของสโมสรแห่งนี้ขอให้ทางด้านจีมินครับโชคดีในเส้นทางอาชีพต่อไปเลยครับและสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปครับของทางด้านสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนั้นครับก็จะออกไปเยือนทัพอุทัยธานี FC ในวันที่ 11 กุมภาพันธ์เช่นกันครับในเวลา 1 ทุ่มตรงที่สนามกีฬากลางจังหวัดอุทัยธานีเลยครับ ประเด็นข่าวสารที่3ครับเราไปอัปเดตกันที่ทางฝั่งของทางด้านซุปเปอร์ตี๋หรือทางด้านสินทวีชัย หทัยรัตนกุลกันหน่อยครับล่าสุดเลยครับได้ออกมาเปิดเผยถึงอนาคตการค้าแข่งกับสโมสรโปลิศ เทโร เอฟซี ต่อไปเลยครับโดยทางฝั่งของทางด้านซุปเปอร์ตี๋นั้นครับหรือที่เราเรียกกันครับก็คือทางด้านสินทวีชัยครับในวัย 41 ปีผ่านการรับใช้ทีมชาติไทยครับมาแล้ว 78 นัดส่วนผลงานกับทัพมังกรรุ่งเงินครับในฤดูกาลนี้ครับยังไม่ได้ลงเฝ้าเสาแม้แต่เกมเดียวเนื่องจากได้รับอาการบาดเจ็บตั้งแต่ช่วงปรีซีซั่นทำให้ในช่วงนี้ครับได้พักรักษาตัวครับก็ได้มีโอกาสขึ้นมาเป็นทีมสตาฟโค้ชช่วยงานทางด้านโค้ชโยงวรวุฒิศรีมะคะนั่นเองนะครับและโดยล่าสุดเลยครับทางฝั่งของทางด้านเจ้าตีนั้นครับได้ออกมาเปิดใจเลยครับถึงอนาคตในการค้าแข่งของตัวเองเลยครับว่าจริงๆนั้นครับตั้งใจที่จะ retire ตั้งแต่ซีซั่นที่ผ่านมาแต่ทางด้านโค้ชออนรังสรรค์เวชโชครับอดีตกุนซือของเทโรได้ขอไว้ให้เล่น1ปีก่อนครับเป็นปีสุดท้ายแต่ผมก็ได้รับอาการบาดเจ็บซะก่อนครับแต่พอเราบาดเจ็บก็ทำให้ใจของเราครับมาได้ว่าเราต้องเลิกจริงๆตอนนี้ก็ยังชั่งใจอยู่ครับถ้าหากสามารถฟื้นฟูเรียกความฟิตกลับมาได้ก็อยากจะเล่นทิ้งทวนเลยครับและสำหรับทางด้านซุปเปอร์ตี๋หรือทางด้านสินทวีชัย หทัยรัตนกุลนั้นครับย้ายเข้ามาร่วมทีมโปลิศ เทโร เอฟซีครับตั้งแต่ฤดูกาล 2021 ได้ลงสนามเฝ้าเสาครับรวมทุกรายการไปแล้ว 53 นัดเสียไป 67 ประตูเก็บไปได้ 14 คลีนชีทด้วยกันเลยครับ เราไปปิดท้ายกันที่ผลการอุ่นเครื่องกันหน่อยครับกับทางด้านเมืองทอง ยูไนเต็ดครับที่เปิดสนามธันเดอร์โดมสเตเดียมอุ่นเครื่องพ่ายต่อทางด้านโปลิศ เทโร เอฟซีครับไป2-1เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมก่อนที่จะเริ่มในช่วงเลกที่ 2 นี้เลยครับโดยเมื่อวันที่ 20 มกราคมที่ผ่านมาครับทางด้านสโมสรเมืองทองนั้นครับทีมอันดับที่ 10 ของตารางครับได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโปลิศ เทโร เอฟซีทีมร่วมศึกไทยลีกครับในฤดูกาลนี้ครับที่รั้งอันดับ 8 ของตารางครับโดยการลงแข่งขันเกมอุ่นเครื่องเตรียมความพร้อมครับก่อนที่จะเริ่มเลกที่ 2 ในช่วงเดือนหน้าเลยครับโดยซึ่งทางนี้ครับในเกมนี้ครับทางด้าน2สโมสรนั้นครับได้ขนตัวหลักลงอุ่นเครื่องกันอย่างครบหน้าโดยทางด้านเมืองทองนั้นครับนำโดยทางด้านคริสตองโดธีรพลยอดเย้ยและทางด้านโค้ชบิรงครับในขณะที่ทางด้านโปลิศ เทโร เอฟซีนั้นครับนำโดยทางฝั่งของทางด้านไฮแซคคอนนี่เอกชัยสำเลก่อนที่จะได้ผลการแข่งขันครับที่จะเป็นทางฝั่งของทางด้านมังกรรุ่งเงินบุกไปเอาชนะเกลนพยองครับโดยสกอร์2-1นั่นเองนะครับ และซึ่งโดยทั้งนี้ครับสำหรับโปรแกรมในศึกบอลลีกโบทริกในฤดูกาล 2023 ครับ matchday ที่ 16 เลกที่ 2 ครับเมืองทองนั้นเตรียมที่จะเปิดบ้านพบกับทรูแบงคอกยูไนเต็ดครับในวันศุกร์ที่ 9 กุมภาพันธ์ในเวลา 1 ทุ่มตรงครับที่สนามธันเดอร์โดมสเตเดียมส่วนทางฝั่งของทางด้านโปลิศ เทโร เอฟซีนั้นครับมีคิวที่จะเปิดบ้านพบกับทางด้านสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC ครับในวันอาทิตย์ที่ 11 กุมภาพันธ์ในเวลา 17:30 น.ครับณสนามปุญญจินดาโดยทั้งสองคู่นั้นครับก็จะถ่ายทอดสดทางช่อง AIS Play ทั้งหมดเลยครับเราไปปิดท้ายกันที่เกมอุ่นเครื่องอีกหนึ่งคู่ครับกับทางด้านฉลามชลครับทีมในศึกไทยลีกครับได้ลงสนามเกมอุ่นเครื่องระหว่างซีซั่น 2023 ครับเอาชนะเสือปาราชาทีมร่วมลีกไป2-0ครับเมื่อวันเสาร์ที่ 20 มกราคมที่ผ่านมาณสนามของทางด้านชลบุรี FC เทนนิ่งกราวเลยครับโดยเกมนี้ครับทางฝั่งของทางด้านชลบุรี FC นั้นครับส่งผู้เล่นทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ลงสนามครับอาทิเช่น เฮนริสันไคออน รีออนเจม มูริโลเฟตัส และทางด้านยศกรบุรพาครับโดยเป็นเกมอุ่นเครื่องก่อนที่จะลุยเลกที่ 2 กับทางด้านนครปฐมแข่งขันครึ่งละ 30 นาที 3 ควอเตอร์ด้วยกันเลยครับโดยซึ่งทางนี้ครับผลการแข่งขันอุ่นเครื่องครับเป็นทางฝั่งของทางด้านชลบุรี FC ครับที่เป็นฝ่ายเอาชนะนครปฐมไปได้2-0ครับจากการทำเข้าประตูของทางด้านมูริโลเฟตัสควอเตอร์ที่ 2 และทางฝั่งของทางด้านเฮนริสันไคออนครับควอเตอร์ที่3เนี่ยครับและโดยทั้งนี้ครับสำหรับโปรแกรมในศึกบอลลีโวทลีกครับในฤดูกาล 2023 ครับ matchday ที่ 16 สโมสรชลบุรี FC ฉลามชลนั้นครับเตรียมที่จะออกไปเยือนจงอังพยองขอนแก่นยูไนเต็ดครับในวันเสาร์ที่ 10 กุมภาพันธ์ 2024 ในเวลา 18:30 น.ครับณสนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นก็จะถ่ายทอดสดทางช่อง AIS Play เช่นเคยเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ